สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการต่อวงจรนิวแมติกเบื้องต้นนะครับ จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนั้นมารับชมกันครับ การต่อวงจรก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กระบอกสูบทำงานสองทิศทาง นะครับ จุดสังเกตนะครับ มีจุดต่อลมสองจุด วิธีการติดตั้งนะครับ เราปรับสกรูตรงบริเวณสีฟ้าเนี่ยนะครับ โดยให้สกรูยึดด้านหลังเนี่ยนะครับ ที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับ ให้ตรงกับแนวแกนพลาสติกสีดำเสร็จแล้วก็นำไปติดตั้งบนแผงฝึกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้หมุนสกรูนะครับ ยึดให้แน่น สองตำแหน่งนะครับ สองตัวเลย อุปกรณ์ชิ้นที่สอง วาล์วบังคับทิศทาง ห้าทับสอง ทำงานด้วยลมกับด้วยลมนะครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนอุปกรณ์ได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สามารถที่จะกดตรงบริเวณพลาสติกสีฟ้านี้ได้เลยนะครับ กดลงไปเสร็จแล้ว ติดตั้งที่แผงฝึกได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อย ก็จะยึดติดกับแผงได้เลย อุปกรณ์ชิ้นที่สาม วาล์วบังคับทิศทาง สามทับสอง ปกติปิด ทำงานด้วยปุ่มกดทั่วไปกับด้วยสปริง อันนี้ก็สามารถดูสัญลักษณ์ที่อุปกรณ์ได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือ นะครับ ก็คือสามารถกดตรงบริเวณสีฟ้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าตามตำแหน่งบนแผงฝึก อุปกรณ์ชิ้นที่สี่ครับ วาล์วบังคับทิศทาง สามทับสอง ปกติปิด บังคับการทำงานด้วยลูกกลิ้ง สองทิศทางกลับด้วยสปริง นะครับ วิธีการติดตั้งก็จะคล้ายๆกับกระบอกสูบนะครับ ก็ให้ปรับสกรูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ น็อตยึดด้านหลังนะครับ ตรงกับแนวแกน ตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับ ในวงจรคือ จะอยู่บริเวณที่ปลายก้ามปู ยืดออกไปสุด แล้วก็จะสั่งงานที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราก็จะติดตั้งแบบนี้ อุปกรณ์ชิ้นที่ห้าครับ วาล์วบริการลมนะครับ หรือเรียกว่าชุดปรับปรุงคุณภาพลมนะครับหนึ่งตัว ทีนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ มันจะมีรูที่เราใช้งานอยู่แค่หนึ่งรูนะครับ แต่ในวงจรจริงของของเราเนี่ยเราใช้สามรูนะครับ ดังนั้นรูลมมันไม่เพียงพอ เราก็เลยมีการใช้ วาล์วกระจายรูลมตรงนี้เพิ่มนะครับ เข้าไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าจุดนี้ก็คือวาล์วบริการลมนั่นเองนะครับ และอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายลมก็คือถังลมนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เราทำการต่อมาให้แล้วนะครับ ก็จะมีการเดินท่อลมสายลมมาให้แล้ว สำหรับขั้นตอนการต่อวงจรก็จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ เราจะใช้สายลม ขนาด ไดมิเตอร์นะครับ สี่มิลลิเมตร ความหนาของขอบนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร แล้วก็สายลมเส้นนี้นะครับ สามารถทนแรงดันลมได้นะครับ สิบ บาร์ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะ ดูที่สายลมได้เลยนะครับ การต่อสายลมนะครับ ตามในใบงานนะครับ เราจะเริ่มต่อสายลม จากแหล่งจ่ายลมนะครับ ก็คือที่วาล์วกระจายลม โดยเราจะต่อสายลมทั้งหมดสามเส้นนะครับ เทียบจากในใบงานนะครับ สามเส้นตรงนี้มาจากไหนก็คือ สามเส้นตามใบงานที่ขึ้นเลยนะครับ เส้นที่หนึ่ง สายลมเส้นเส้นที่หนึ่งนะครับ เราจะต่อเข้าวาล์วสามทับสองปกติปิดที่ทำงานด้วยปุ่มกดทั่วไปตัวนี้นะครับ โดยในใบงานกำหนดไว้ให้ต่อเข้ารูหมายเลขหนึ่ง อุปกรณ์จริงบนแผงก็คือรูหมายเลขหนึ่งคือรูนี้ครับ จะมีเลขบอกอยู่แล้วนะครับ ต่อเข้าได้เลย ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยครับ สายลมเส้นที่สองในใบงานนะครับกำหนดให้ ต่อไปที่วาล์วห้าทับสอง นะครับทำงานด้วยลมกับด้วยลม และต่อเข้าที่รูหมายเลขหนึ่ง บนแผงฝึกนะครับ ก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้ รูหมายเลขหนึ่งก็มีบอกเช่นเดียวกันครับ ก็คือต่อเข้ารูนี้ได้เลย และสายลมเส้นที่สามที่ออกจากวาล์วกระจายลมนะครับ ก็จะทำการต่อเข้าที่วาล์วสามทับสองปกติปิด บังคับการทำงานด้วยลูกกลิ้งสองทางนะครับ กับลูกสปริง นะครับ ก็คือเข้ารูหมายเลขหนึ่งนะครับ บนอุปกรณ์จริง ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ รูหนึ่งก็จะมีเลขบอกเหมือนกันนะครับ ก็คือรูนี้ ก็สามารถต่อได้เลย อันนี้คือการเริ่มต้นในการต่อวงจรนะครับ ถัดมาครับ เราจะกลับมาต่อที่วาล์วสามทับสองนะครับ ที่ทำงานด้วยปุ่มกดทั่วไปตัวนี้นะครับ ซึ่งรูที่เหลืออยู่ก็คือรูหมายเลขสองครับ ตอนนี้ผมจะต่อรูหมายเลขสองก่อนเลย หลังจากนั้นไปดูในใบงาน ในใบงานกำหนดไว้ให้รูหมายเลขสองของวาล์วตัวนี้นะครับ ต่อไปที่รูหมายเลขหนึ่งสี่ ของวาล์วห้าทับสอง ในใบงานนะครับบนอุปกรณ์จริงก็คือรูนี้ครับ ก็สามารถดูที่บน main plate ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือรูหนึ่งสี่เราก็ต่อเข้าตามนี้เลยครับตามใบงาน หลังจากนั้นนะครับเมื่อวาล์วตรงนี้เราต่อเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อรูลมที่เหลืออยู่ของวาล์วห้าทับสองตัวนี้นะครับ รูที่ผมเริ่มต่อตอนนี้ก็คือรูนี้ ซึ่งมันคือรูหมายเลขอะไรนะครับเราสามารถเช็คจากตรง บริเวณ main plate ได้เลยนะครับอันนี้คือรูหมายเลขสี่ครับ ทีนี้ก็ไปเทียบในใบงานนะครับในใบงานกำหนดให้รูหมายเลขสี่ของวาล์วห้าทับสองต่อเข้ากระบอกสูบนะครับ ทีนี้กระบอกสูบจะมีรูอยู่สองรูซึ่งรูที่ใบงานให้ให้ต่อเข้าก็คือรูที่ มีลมเข้าไปแล้วสามารถดันให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกได้นะครับก็คือรูด้านนี้ หลังจากนั้นนะครับผมเลือกต่อรู ตำแหน่งนี้ของวาล์วห้าทับสองซึ่งก็คือรูหมายเลขสองนะครับ กลับไปดูในใบงานในใบงานกำหนดให้ต่อเข้ากระบอกสูบนะครับรูที่ดันให้ก้านสูบเคลื่อนที่กลับก็คือรูอีกหนึ่งรูรูนี้ครับ ถัดมา ผมต่อรูนี้ตำแหน่งนี้ของวาล์วห้าทับสองซึ่งมันคือรูหมายเลขหนึ่งสองครับที่ดูใน main plate นะครับ ไปเทียบในใบงาน รูหนึ่งสองของวาล์วห้าทับสองในใบงานกำหนดให้ต่อเข้ารูหมายเลขสองของวาล์วสามทับสองปกติปิดทำงานด้วยลูกกลิ้งสองทางนะครับบนแผงฝึกก็คือตัวนี้ หมายเลขสองก็จะมีบอกเช่นกันครับก็คือรูนี้ เราก็ต่อเข้าไปได้เลย อ่ะโอเคครับในการต่อวงจรก็ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานของวงจรครับมาดูกันว่าการทำงานของวงจรจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับการทดสอบวงจรนะครับก็จะมีขั้นตอนและวิธีการดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้เราทำการเช็คแรงดันก่อนนะครับว่าแรงดันลมของเราอยู่ในค่ามาตรฐานหรือไม่นะครับ มาตรฐานลมที่เราใช้นะครับในระบบนิวแมติกก็คือจะอยู่ที่ สี่ถึงหก บาร์นะครับแรงดันสูงสุดเนี่ยไม่เกินสิบ บาร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแรงดันมาตรฐานนะครับก็คือ สี่ถึงหก บาร์ วิธีการปรับนะครับให้เราดึง ตัวปรับนะครับด้านบนวาล์วบริการลมนะครับขึ้นนิดนึง นะครับถ้าเราจะถ้าเราหมุนตามเข็มนะครับตามเข็มเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มแรงดัน แต่ถ้าเราหมุนทวนเข็มจะเป็นการลดแรงดันนะครับ อันนี้ผมต้องการเพิ่มนะครับ ให้ได้ค่ามาตรฐานคือสี่บาร์ โอเคครับเมื่อได้แล้วก็ ดันลงนิดนึงครับให้มันลงลงล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดวาล์ว เพื่อให้ลมเข้าในระบบวงจรนะครับ ในระบบนิวแมติกของเรา ทีนี้เราจะเริ่มกดสตาร์ทการทำงานของวงจรโดย เริ่มกดที่วาล์วสามทับสองปกติปิดนะครับ ที่ทำงานด้วยปุ่มกดทั่วไปก็คือตัวนี้ครับ ปุ่มสีเขียว อันนี้คือการกดแล้วปล่อยนะครับ จะทำงานเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติครับ คือออกไปแล้วกลับเข้ามาเอง อีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับเนื้อหาหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ